รีวิว บรรยากาศสวนกล้วยยามเช้านะครับ วันนี้พามา ชมบรรยากาศสวนกล้วยยามเช้านี่ปลูกไว้ เนาะ นะครับ ตอน คลิปนั้นก็ยังเห็นอยู่เนาะว่ามันต้นเล็กนิดเดียวเนาะตอนนี้สูงท่วมหัวแล้วนะครับ สูงเลยหัวไปแล้วนะครับ กับกล้วยนะครับ สวนกล้วย ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ ต้นกล้วย นะครับ ไม่ได้ปลูกอะไร โดยสูงท่วมหัวแล้วครับ กล้วยงามมากนะครับ กล้วย เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่ปลูกเอาไว้เนาะ นะครับ พนักงานปลูก ไว้ด้านหลังที่ทำงานนะครับ บรรยากาศยามเช้า ไม่ได้มาปลูกอะไรละ งามมากนะครับ ช่วงนี้ฝนตก นะครับ แล้วก็ ฝนตกชุบเนาะ นะครับ บรรยากาศยามเช้า นะครับ ก็เลย มา พาเข้าสวน โอ้กล้วยนี้ล้ม น่าจะ หนอน เจาะนะ โอ้โห น่าจะหนอนเจาะ ล้มแล้ว เสียดาย สูงท่วมหัวเลยนะเนี่ย นะครับ งามมากนะครับ ช่วงนี้แบบว่า ฝนตก เกือบทุกวันนะครับ ก็มาให้ชมเฉยๆนะครับ ว่าอัปเดตสวนกล้วย ปลูกเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมาเนาะนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ดูครับ นี่คือสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยยามเช้าพามาชม ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศยามเช้า กับสวนกล้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวเป็นก่อนนะครับ สวัสดีครับ